สวัสดีครับกลับมากับช่องอะไรนะครับดาก้า
สวัสดีครับ ไลฟ์โปครับ
วันนี้ทำไมดาก้าแต่งตัวหล่อมาโชว์ตรงนี้หน่อยมาโชว์ตรงนี้หน่อยวันนี้แต่งตัวหล่อมีเสื้อ Fortnite ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่น Fortnite แล้วใช่ไหมดาก้า
ครับ
แล้วก็มีกางเกงสเก็ตนะโอ้โหเท่มากแล้วมีถุงเท้าสีเขียวที่เข้ากันเลยนะดาก้าวันนี้จะไปทำอะไรครับ
ไปร้องเพลงครับ
ไปร้องเพลงกับพี่ GO เอ้ยไม่ใช่พี่อับดุลโอเคนะครับวันนี้ดาก้าเป็นวันที่จะอัดเพลงวันแรกนะฮะแต่ว่าเราจะต้องซ้อมก่อนนะครับนะฮะดาก้าเขาจะมีอัลบั้มออกพร้อมกับพี่อับดุลประมาณปีหน้าถูกไหมแม่โบ
พี่อับดุล
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแม่โบสวัสดีครับแม่โบ
ใช่สวัสดีค่ะ
เนี่ยดาก้าเขาจะมีอัลบั้มออกปีหน้าเนาะ
ใช่ ก็ตอนนี้ให้คนช่วยเขียนแต่งเพลงให้นะคะวันนี้ก็จะเป็นวันที่เด็กๆจะมาซ้อมกันวันแรก
อ่าฮะ อืม
รอติดตามนะคะว่าเพลงจะออกมาเป็นประมาณไหน เราก็ยังไม่รู้ว่าคนดูจะชอบประมาณไหนนะเราอาจจะทำแบบหลายสไตล์นะตอนนี้
อืม
อยากฟังแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ หรือว่าชอบฟังเพลงอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้เดี๋ยวแม่โบดูเองว่าแบบประมาณนี้ประมาณนี้อะไรเงี้ยเผื่อจะได้แบบทำออกมาได้ถูกใจ
ได้ดาก้าเนี่ยดาก้าร้องเพลงครั้งแรกนะปกติชอบเต้นใช่ไหมแต่วันนี้เราจะร้องเพลงกันนะครับ
ครับ
ปุ้ม นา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 
เย้
อับดู
อับดู โอเคตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนพี่บูลแล้วนะครับผมตอนนี้เรามาเจอ
ใช่
artist อีกคนหนึ่งคืออับดุลนะครับเราลงคนที่ร้องเพลงเนี่ยจะมี2คนจะมีดาก้ากับอับดุลมีเรากำลังหานักร้องบอยแบนด์คนที่3แต่ยังหาไม่เจอใช่ไหมอับดุลแล้วจีโอไม่มาวันนี้
ไม่มา
เหรอมีแค่ดาก้าแล้วกับอับดุลร้องเพลงนะโอเคนะเดี๋ยวเราไปเข้าสตูดิโอกันแล้วก็เดี๋ยวไปฝึกร้องเพลงกันครับผมครับบอยแบนด์
ต้องห้ามมองกล้องด้วยใช่ไหมคะ
ไป ให้มองกล้อง
ต้องมองไปอีกทางหนึ่ง โอเค อับดุลนำไปเลยครับ อ๋อ เดินไปทางนู้นเหรอลูก
ลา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  แล้วก็เชิญมีอยู่สามคำใช่แล้วก็เชิญร้องพร้อมกันเลยแล้วมันจะทับเสียงกัน เสียงอย่างนี้เราสามคนเสียงด้วยกันเลยเสียงผู้ชายแล้วก็เชิญสามสี่ ง่ายๆอย่างนี้เลยแล้วก็เชิญ นี่อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละเพราะว่าคำท่อนกลางมันมีแค่3-4คำแล้วก็เชิญสามสี่ป้าย ใช่นี่เรามาจากแล้วก็เชิญสามสี่แล้วก็เชิญกันออกมาหกคำนะหกคำหกพยางค์
แล้วก็เชิญกันออกมา
ใช่แล้วทีนี้คำต่อไปก็
เชิญกันออกมา
ใช่นี่เสียงนี้เลยดาก้าเสียงนี้เลยทีนี้ดาก้าก็ค่อยเพิ่มเสียงให้ขึ้น ใช่แล้วก็เชิญแล้วก็เชิญกันสามสี่ป้าย ใช่ทีนี้
โอ้เดี๋ยวจะเล่นกลองให้ดูอ่ะพี่ไหนดูเล่นยังไงบอก
ครูที่ช่วยเขียนเพลงนะคะ สวัสดีค่ะครูเต้
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพลงที่ครูเต้เขียนให้นี่เป็นเกี่ยวกับประมาณไหนอะคะ
คือเรื่องราวคืออยากให้เด็กๆสนุกสนานครับคุณแม่แล้วก็กิจกรรมที่เด็กๆทำในช่อง
ค่ะ
Life of Bow นี่ก็คือ
อ๋อ
ให้เชิญทุกคนมาสนุกสนานโจ๊ะโป๊ะโกะด้วยกันครับผม
โอเค
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวรอติดตามนะคะครูเต้ก็จะสอนเป็นท่อนๆแล้วก็ปรับให้เป็นท่อนๆไปเลยเนาะทุกคนก็จะกลับไปทำกันบ้านด้วยค่ะ
เป็นท่อนๆใช่ครับ ใช่ครับเด็กๆจะ ใช่ครับแล้วก็จะร้องเป็นแรปบ้างแล้วก็เป็นแบบทำนองบ้างครับ
นี่มีแรปด้วย
มีแรปด้วยนะครับผม
โอเค รอติดตามนะคะ
อย่าลืมดูกันนะครับผม
ค่ะ ใครชอบกดไลค์นะคะ จะได้ถ้าเกิดไลค์เยอะๆเนี่ย เดี๋ยวครูเต้จะเขียนเพลงให้อีก
ใช่ครับผมครับ
เนาะ ได้ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เป็นไงครับดาก้า
สนุกคร
สนุกัใช่ไหมก็เป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ
บ ครับ
แม่โบก็อยากให้ดาก้าเนี่ยกับเพื่อนๆนะคะ ลองที่จะฝึกร้องเพลง แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นมิวสิกวิดีโอสนุกๆมานะคะ แต่ว่าเวลาดาก้าเขาร้องเพลงเนี่ยคุณครูอ่ะให้เป็นเนื้อภาษาไทยมานะคะ แต่แม่โบกับพ่อหลุยอ่ะก็ต้องพยายามมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้ดาก้า แบบนี้นะคะเป็นภาษานี่เห็นไหม เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แกะเป็นแบบคาราโอเกะเนาะแต่ว่าเดี๋ยวดาก้าเขาจะกลับไปเขียนเองทั้งเพลงให้เขาอ่านเข้าใจ แล้วก็สามารถฝึกร้องได้ด้วยตอนอยู่ที่บ้าน ถ้ายังไงใครอยากฟังนะคะ ก็รอติดตามกดไลค์ให้เยอะๆนะคะ ใช่ไหมครับดาก้า
ครับ
โอเค เดี๋ยวรอติดตามนะคะว่าเย็นนี้เนี่ยดาก้าจะพาไปไหนต่อนะคะ
วันนี้ดาก้าทานอะไรนะ อันนี้อะไรนะครับแม่โบแซลมอน
เป็นแซลมอนแล้วก็ราดด้วยแบบไข่กุ้งเนาะ
แซลมอนไข่กุ้ง
ค่ะ มิโซะซุปเดี๋ยวนี้ดาก้าค่อนข้างที่จะทานอาหารแบบสุขภาพดีนะเลือกทานถ้าทอดเนี่ยแบบน้อยมากอาจจะอาทิตย์ละครั้ง
ครับใช่
หรือถ้าทอดจริงๆก็คือจะทอดในน้ำมันที่เป็นน้ำมันที่ดีนะคะ น้ำมันมะพร้าวบ้างน้ำมันมะกอกบ้างใส่นิด
ดาก้าครับอร่อยไหมครับลูก
อร่อยครับ
ใช่เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็ทานแบ่งกันทานชุดหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนเย็นเราทานค่อนข้างที่จะน้อย
ๆใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นะถ้าดาก้าเข้าไปซ้อมร้องเพลงวันนี้น่าจะโอเคนะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมาดูเพลงประมาณอีกเดือนนึงอ่ะเพราะว่าเราต้องซ้อมหลายคนแล้วก็หานักร้องคนที่3ด้วย
ประมาณอีกเดือนหนึ่ง ใช่ดาก้าตื่นเต้นแล้วก็ดาก้าเขาบอกว่าเขารู้สึกดีที่ได้ลองอะไรใหม่ๆนะคะ
โอเค อันนี้ผมกับแม่บัวแบ่งกัน
อาหารพ่อหลุยกับแม่โบแบ่งกันนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีโรยชุดหนึ่งครับเฮดาก้าแล้วก็มีซาชิมิของแม่บัวอีกอันหนึ่งครับผม ตอนเย็นทานน้อยครับผม
ตอนนี้ก็เยอะอยู่นะคะ
ไม่อยู่ Let's see baby
ค่ะ
love you งั้นเราเอาปลาหมึกเนี่ยมาถูกับไข
อันนี้เป็น spicy sauce ก็คือ
่กุ้ง
ใช้เหมือนประมาณแบบซอสเผ็ด
spicy sauce ใช่
แล้วก็ผสมกับมายองเนส
ใช่แล้วก็มากินอย่างเงี้ยครับ
ใครอยากเห็นดาก้าทำซูชิแบบง่ายๆนะคะ
อืม
คอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวทำให้ดูเนาะ
อืม
ได้ซูชิมาเพิ่มอีกจานนะคะนี่อิ่มเลยเนี่ยเยอะเนี่ย
ชุดของมันเหรอบอก
I'm gonna take this one. I know what this one is.
Really?
ค่ะ
อืม
เป็นไงครับ อร่อยไหม ลองใหม่ๆเนาะ ไม่แบบเก่าๆก็ยังมา
ว้าว
สั่งไม่เยอะก็เยอะอยู่ ขอบคุณค่ะ
Yep.